สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทไกด์แพทจริงๆแล้วเป็นอาชีพหลักเป็นไกด์นำเที่ยวประเทศไทย บัตรบรอนเงินภาษาอังกฤษแล้วก็เป็น tour leader นำทัวร์ไทยต่างประเทศนะคะ ก็คือตอนนี้อยู่ที่เสียมเรียบ จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา เป็นตลาดที่ขายของฝากสำหรับคนที่มาเที่ยวเสียมเรียบนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศช้าๆ ตอนนี้ผ่านไป 3 ปีเสียมเรียบเป็นยังไงให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศเป็นเทปนะคะ นี่คือคนไทยเวลามาช้อปปิ้งเขามาจอดที่ตลาดต้นโพตรงนู้นจะเป็นตลาดประซาจ้าเป็นตลาดเก่า แล้วก็มีตลาดของสดนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานมาจะเป็นสินค้าของฝากที่คนไทยจะจอดรถทัวร์ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีร้านค้าที่ปิดไปเพราะโควิดยังไม่กลับมา มีบางร้านก็จะมาเปิดตอนเย็นๆเพราะว่าตลาดเปิดตอนเย็นๆแต่ว่าบางร้านก็อยากมาเปิดเช้าร้านนี้เพิ่งมาเปิดพอดีเลย เพราะว่าเขาขายถึง 2-3 ทุ่มนะคะวันนี้เราจะพาชมบรรยากาศนะคะว่าเป็นอย่างไร แม่ค้าบอกว่าสงัดสงัดแปลว่าเงียบเนื่องจากว่าคนไทยนะมาเที่ยวที่นี่เยอะที่สุดในบรรดาที่เป็นชาวต่างชาติ นี่โควิดระบาดคนไทยก็ค่อยๆมาทีละนิดทีละน้อยตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะคะไกด์แพทก็เลยพาคณะมาเพียงกลุ่มเล็กๆ 2-3 คนตอนนี้คุณผู้ชมอยากมาเป็นกลุ่มเล็กๆ private 3 คนได้นะคะ 2 วัน 1 คืน ไปเช้าเย็นกลับได้หมดเพื่อให้คุณผู้ชมได้ support save cost เอาตามใจตามงบประมาณนะคะ ตอนนี้เราเลยมาชมของฝากนี่ที่เป็นโมเดลของนครวัดนะคุณผู้ชมดู สวยแล้วก็เป็นของฝากที่สามารถไปฝากใครก็ได้นี่เป็นพวงกุญแจ แล้วก็เป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะ นี่ค่ะ เป็นโมเดลของนครวัดที่เอาไว้เวลาวางกระดาษนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อนครวัดเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ราคาตอนนี้สามารถต่อรองได้อยู่ที่ 60 70 80 อยู่ที่ฝีมือ ถ้าเขาอยากขายนะคะเดี๋ยวเรามาชมร้านค้าก็มีทั้งข้างนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ตอนนี้แพทเดินอยู่ที่ประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ยนะคะ นี่คือเสื้อของฝากที่ราคาจับต้องได้เบาๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไรเนาะผ้าถุงนะคะ อันนี้โลยางนา
បែបនេះ
นี่โลยางนาจ้ะ
នេះ
อันนี้โอยอันนี้โอย
ស៊ីរយបាទ អីសពតបង
อ๋อสปอต
ចា
สปอตมวยประมาณลุยไทย
មិនខែនេះ400
บูน
4 ស៊ីឡ
บูอ๋อ 400 สปอต
ខា សពត
สปอตไหม
សពតសពត
สปอตอ๋อนุ่งผ้านุ่งผ้า
ចា
นุ่งผ้านุ่ง
ផាំផាំនួង
ผ้านุ่งผ้านุ่ง
នេះ ពាក់ទៅក៏បាន
อ๋อ
ចាអានេះក៏ពងមានឡៃស៊ីដូចទេ
ลายสี400ไทย
ចាតើលក់បាន ទេ
ลดได้เท่าไหร่
300
300 บาท แล้วก็จะเป็นพวงไม่ใช่ค่ะที่ใส่อันนั้นนะคะ ที่ใส่อ๋อไม่ใช่ <laughs> บรรยายมั่วแล้วตอนนี้ เป็นพวงที่ติดตู้เย็นค่ะ magnet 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 นะคะ นี่ ของฝากของชาว กัมพูชา นะคะนี่แม่ค้า ก็จะมีอย่างอื่นด้วยนอกจากแบบนี้นะคะ นี่ เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ โอ้ว้าว นู่นประมาณว่านู่นประมาณ มวยไทยลุยไทยประมาณ ลุยไทยลุยขแมลุยไทยประมาณ
อืมอันนี้300
300เนี่ยข้างในก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเดินมาข้างในด้วยจ้า ต้องเดินมาข้างในด้วย นี่ค่ะ นี่นะเสื้อนครวัด <laughs> เดินมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรามาถ่ายข้างใน เราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์เพราะว่าแพทย์อยู่ตรงวงการนี้ก็อยากให้มาเที่ยวกันด้วยนะคะ แม่ค้าก็นั่งรอลูกค้าเท่านั้นเลย เขาจะเปิดตอนเย็นค่ะ แต่ว่าบางคนก็มาเร็ว นะคะ เป็นอาชีพเขาเนาะเราก็ต้อง ช่วยกันค่ะเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ นี่นะคะ บางร้านก็จะมาเปิดตอนเย็นนะคะ ว่าร้านนี้ฝั่งนี้จะเป็นตอนเย็นด้วย แบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะเขาเขียนภาษาอังกฤษไว้เผื่อจะได้สอบถามได้ก็มีนะจ๊ะ อ่ะเขาอยากโชว์เสื้ออังกอร์วัดลุยไทยประมาณ
50 บาท
50 บาท โอ้ร้านนี้50 บาท
จ้า
ร้านอื่น60 70ต่อรองเอาเอง
นี่
มีสีอื่นไหมสีอื่นไหมไม่นี่มีสีอื่นไหม
มี มี
ไหนดู ไปเรื่อยๆอันนี้ผ้าอะไร
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ อันนี้มุยประมาณ
นี่50 บาท
50 บาทผ้าพันคอสวยๆ นะเอาร้านอยู่ตรงไหนหน่อยนะอ๋ออยู่กระนองบ่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไป ร้านอยู่ตรงไหนนี่บอก ไหนดูดูสีดู จองมือ M M
นี่ M
ยมมือ
โอ้ย
คิวคิว
นี่ปะนี่
อังกอร์วัด
จ้าอังกอร์วัด
คิวสเกินคิวใบตองใบตอง
ใบตอง
เนาะใบตองนี่ใบตอง
อันนี้คิว
นี่คิวอันนี้
อันนี้ปะ
น่ะ นี่ใบนี่
เรียกไหม
นายมองจองมือนี่ M เหรอ
อันนี้ M ค่ะ
นะดู M S เมียนะ
S មាន
อายองมือ S เล็กไหมเนี่ยอันนี้คุณผู้ชม50
ចា
ในร้านนี้ขาย50ได้อยู่ช่วยเข้าไปไม่ต้องต่อเยอะนะคะอันเนี้ยมือบาน
อันนี้
จ้ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วยซื้อเขาหน่อยเนี่ยบองเนี่ยบอง SBM
บอง M បាន S បានเปิดដូច
จองมือ
ใส่ S
S กับ M เวียนาทมเวียนาตูดเด็กคเนีย
ខុសគ្នាបន្តិចតិច
อ๋อ A อันนี้ S
อันนี้ S อันนี้ M
มาเทียบสิ
ដាក់ពី
บ้านะนะมือมาไปเนี่ยคุณผู้ชมนี่50 บาทเองอู้สวยอันนี้นี่วิดีโออยู่วิดีโอโอเคเอานี่มือมาอันนี้ Q อันนี้ S อ๋อ S นะคะมี S มี L
L มี
ไม่เอานี่
อันนี้ S
S S เล็กไปไหมเนี่ย
นี่ S
โอ้ไม่ใช่สีขาวสีอะไรเนี่ยขาวนะไหนดู
ตัวติดไหม
S เหรอ
S
S ทำไมใหญ่วะโอเคไหน
อันนี้โอเค
นั่นเดี๋ยวคุณผู้ชมดู <laughs> S นี้เล็ก S นี้ใหญ่โอ้โหไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะเอา50 บาทให้กำลังใจเดี๋ยวช่วยซื้อ2ตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะชับสั้นวิดีโอโอเคคุณผู้ชมมาซื้อมาจับต้องกันได้นะคะเวลามาเที่ยวเสียมเรียบมากับไกด์แพทคุณผู้ชมจะได้รับความปลอดภัยหายห่วงเที่ยว2วันเอ้ยไม่ใช่เที่ยว2คน3คนตอนนี้จัดให้ได้แล้วค่ะติดต่อมา 0812571709 0812571709 ไม่ตัดต่อค่ะลงคลิปให้ลงเรื่อยๆเพราะตอนนี้อยู่ที่ประเทศกัมพูชาถ้าสนใจให้อยากนำเที่ยวติดต่อมาได้เลยแจ้ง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 อันนี้ก็คือเป็นพวงกุญแจอันนี้ลุยประมาณเอ๊ะลุยไทยประมาณ
อันนี้100 บาท
มารวย
แต่งอ๋อ
อันนี้ตั้งอ้อ
จ้า100
อันละ20นะคะ500 101 2 4 1 2 3 4 5อันละ20มาเพยก็เป็นมารอย
จ้า
นี่ก็นี่เท่าไหร่100
จ้า
แล้วนี่เท่าไหร่
อันนี้200
200ก็คือคุณผู้ชมที่มีญาติเยอะๆก็ซื้อไปฝากกันนี่อังอัปสรา
อัป
อัปสรานะคะอัปสราอันนี้ก็มารอย
จ้า100
แล้วนี่เท่าไหร่แม่ค้าเท่าไหร่ <laughs> อันนี้เท่าไหร่ รองเท้าน่ารักน่ารัก อ่ะเท่าไหร่
100
100อ่ะโอเคคุณผู้ชมดูค่ะมีแม่ค้าข้างในตรงนี้
นี่ข้างนี้ก็มี
ข้างนี้ข้างนี้ก็มี
ตา
นี่ก็มี
ตามัว
กระเป๋าคาแมฮาโอยนี่กระเป๋า
กระโบก
กระโบกอันนี้กี่ฮาโอย
มัว
มวกมวกเมียนมวกเมียนมวกลัว
มันกระโบก
เมียนกระโบกลัวเออกระโบกแปลว่ากระเป๋า
กระเป๋า
เป้ละเป้
กระเป๋าเป้
กระเป๋าเป้นี่ค่ะ
กระโบก
อันนี้ประมาณนี่เป็นลุยไทย
อันนี้200 บาท
200นี่มีกระเป๋าเดินทางด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะนี่เลย มาเที่ยวมาช็อปได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมไกด์แพทจะลงคลิปเลยไม่ได้ตัดต่อเพราะว่าไกด์แพทมาทำงานนะคะก็จะลงภาพได้เท่าที่ออกอากาศให้ได้ค่ะบางทีก็จะไม่รบกวนคณะทัวร์อันนี้มาส่วนตัวเพราะว่าคณะไปหาเพื่อนแล้วนะคะเป็นกลุ่มพิเศษชุดนี้ก็เลยมีเวลามาถ่ายทำคลิปนะคะให้คนมาเที่ยวเยอะๆมีอะไรติดต่อไกด์แพทได้ทัวร์นครวัดทัวร์ ทั่วไทยทัวร์ทั่วโลกได้เลยค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ